แจกทุเรียนกินฟรีสิบตัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่โรงทุเรียนเปิดใหม่ที่เมืองทองธานีค่ะทุกคน ทุกคนดูค่ะ ทุเรียนเยอะมากมาทั้งสวนเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนวันนี้ครูแองจี้อยู่ในงาน Grand Opening ลงทุเรียนเจ้าแรกในเมืองทองธานีเลยค่ะ ทุเรียนสีเหลืองทองอลามจากสวนส่งตรงถึงชาวเมืองทองธานีเลยค่ะ เหลืองทองน่ากินขนาดนี้ใครจะอดใจไหว
คนต่อแถวยาวมากค่ะทุกคนจากเมืองทองไปถึงทางด่วนศรีสมานนู่นค่ะ
ถ้าคิดว่าโมนะคะ จะพาไปดูคนค่ะทุกคน ดูสิคะคนเยอะมากๆ ไม่ใช่ต่อแค่เป็นแถวเดียวนะคะ ทุกคนซ้อนกันสามแถวค่ะอ่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไปกันต่อที่ลานจอดรถตลาดสดร่วมใจค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ทุกคนแองจี้เดินถ่ายจนเหนื่อยเลยค่ะ ที่ลงไม่ได้แค่เอาทุเรียนมาแจกนะคะ ทุกคนยังมีการจัดกิจกรรมแข่งกินทุเรียนทั้งหมดสามกิโลด้วยกันค่ะ
ทุกคนค่ะคนที่แข่งเขากินกันเก่งมากโดยเฉพาะคนที่ชนะค่ะ คือแบบอากาศก็ร้อนนะคะ ทุกคนแต่แบบกินได้เยอะมากๆเลยค่ะ
เวลาที่แองจี้ต้องไปต่อแถวรับทุเรียนอร่อยๆมาชิมแล้วค่ะ
มันแบบกรอบนอกนุ่มในค่ะทุกคน